ทุกคนเราได้คิวที่ 269 อ่ะ อีก 40 นาทีเราจะได้กินนะ
อายุเท่าไหร่กันนะแต่ตอนนี้ ฮะ
40 นาทีที่รอคอยค่ะทุกคน <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าที่เรารอคิวนานเพราะว่าคนเยอะมาก เราก็เลยต้องรอนะคะ แต่ว่าหน้าตาออกมาน่ากินมากนะคะ มันก็คือปลาหมึกอะปลาหมึกไซส์ XL เราซื้อเป็นไซส์ XL นะคะ1ตัวแบบทอดกรอบ มันจะมีปลาหมึกไข่ยัดไส้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราเอาเป็นปลาหมึกกรอบนะคะ ตัวละ 159 บาท แน่ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มดูก่อนนะ กรอบ อร่อย กรอบๆอะ น้ำจิ้มนะทุกคน น้ำจิ้มยังถือว่ากลางๆอยู่ แต่ปลาหมึกอร่อยมากนะ เหมือนกินขนมอะทุกคน มันกรอบๆอะ แต่เป็นปลาหมึกแทนนะ ได้ยินเสียงความกรอบไหม น่าอร่อย ใครซื้อนะทุกคน ต้องทอดเสร็จกินแบบร้อนๆเลย อร่อย กรอบๆ อันนี้ เขามีผงปรุงหลายรสชาติมากนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็น original เลือกเป็นผงพริกไทย พริกไทยกระเทียมนะคะทุกคน พอละ เดี๋ยวทำลายทุกคน บ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์ และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ